สานฝันสตอรี่สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่ได้ปลูกเห็ดกินเองครั้งแรกค่ะ ก็จะเป็นช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมานะคะ ได้ลองปลูกเห็ดกินเองค่ะ ก็ที่ปลูกจะมีหลากหลายชนิดนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บหมุนเวียนกินไปเรื่อยๆค่ะ มีทั้งเห็ดขอนขาว เห็ดหูหนู เห็ดภูฐาน เห็ดนางนวลชมพู เห็ดโคนน้อย แล้วก็เห็ดฟางนะคะ บางอย่างก็ยาก บางอย่างก็ง่ายนะคะ เพราะว่าเห็ดแต่ละชนิดอุณหภูมิ อากาศความชื้นความร้อนอะไรเขาจะแตกต่างกันหมดเลยนะคะ เห็ดนางฟ้าภูฐานนี่ก็ค่อนข้างง่ายเลยค่ะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ อย่างรอบแรกที่เก็บนี่ก็จะได้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเชื้อเขาจะเดินดีมากเลยนะคะ แล้วก็แหล่งอาหารภายในก้อนนะคะ ยังเยอะอยู่ รอบแรกรอบสองก็จะได้ปริมาณค่อนข้างเยอะค่ะ ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ก็เริ่มได้เก็บแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูที่บ้านทดลองปลูก ห้า ก้อนค่ะ อย่างครอบครัวเล็กๆนะคะ ห้า ก้อนก็เพียงพอค่ะ เพราะว่าต่อรอบนึงเก็บก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เห็ดหูหนู เพราะว่าเวลาเราจะทำกับข้าวเราก็จะดึงเก็บดอกที่เขาโตๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ เก็บมาทำแกงทำผัดนะคะ อันนี้เป็นเห็ดนางนวลชมพูค่ะ เห็ดนางนวลชมพูวิธีเลี้ยงก็คล้ายๆกันกับเห็ดนางฟ้านะคะ เพราะว่าอุณหภูมิอะไรเขาก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เป็นน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันนะคะ รดน้ำเช้าเย็น ดอกเล็กๆเขาก็จะเป็นชมพูเข้มนะคะ พอโตมาหน่อยเขาก็จะเป็นชมพูอ่อนๆค่ะ กินได้ทั้งแบบสดแล้วก็แบบสุกนะคะ เห็ดนางนวลชมพูก็สรรพคุณค่อนข้างเยอะเลยค่ะ รสชาติคล้ายกันกับเห็ดนางฟ้าฮังการีนะคะ เหมือนเนื้อเขาจะเหนียวๆหน่อย อันนี้เป็นเห็ดโคนน้อยค่ะ เห็ดโคนน้อยหลังจากที่ปลูกมานะคะ รู้สึกว่าน่าจะเก็บได้ประมาณสามรอบ แล้วก็เหมือนเขาจะฝ่อนะคะ เพราะว่ากล่องที่ใช้ใช้เป็นกล่องพลาสติกนะคะ จริงๆแล้วไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเรื่องอุณหภูมิการระบายอากาศอะไรของเขาเหมือนอากาศมันไม่เหมาะนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะในการปลูกเห็ดกินเองครั้งแรกค่ะ อย่างเห็ดฟางเองก็ไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าตอนที่เชื้อเขาเริ่มเดินน่าจะรดน้ำเยอะเกินไปแล้วก็เหมือนเห็ดเขาฝ่อค่ะ เห็ดนางฟ้าภูฐานถ้าเราดูแลดีๆนะคะ เขาจะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนเลยค่ะ ก็นี่นะคะถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะลองปลูกเห็ดกินเองนะคะ พยายามศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทดลองทำดูค่ะ คุ้มค่ามากนะคะ จากที่ลองปลูกเห็ดกินเองค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ